สวัสดีครับ วันนี้พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับ Mart Lopburi ตามหาพระบ้าน สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมด้วยนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ วันนี้ผมก็มีของดีราคาแบ่งปันมาให้ชมกันนะครับผม ยังไงผมขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และถ้าใครไม่อยากพลาด EP หน้ารบกวนกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันเพิ่มไลน์มาได้เลยนะครับ หรือโทรสอบถาม 0817941656 ครับ เดี๋ยวมาดูองค์แรกของวันนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นพระใหญ่หน่อยนะครับผม จะเป็นพระสมเด็จสามพี่น้องนะครับ วัดเขาตะเครานะครับ รุ่นปี 2513 นะครับผม จะหายากมากเลยครับพี่ๆทุกคน เป็นองค์ใหญ่เลยนะครับนี่มวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ พระดีพิธียิ่งใหญ่จริงๆนะครับนี่ อันนี้ดูง่ายเลยบ้านๆเลยนะครับนี่ เป็นพระสามพี่น้องวัดเขาตะเครานะครับ สวยเดิมๆเลยนะครับ พระอาจารย์สำราญนะครับ ได้รวบรวมพระผงชำรุดนะครับเนี่ย พระผงแตกหัก สมเด็จบางขุนพรหมสมเด็จวัดระฆัง พระผงวัดสามปื้ม พระเกจิรุ่นเก่าๆเลยนะครับ เนี่ยบทผสมนะครับ เนี่ยเป็นพระที่มีมวลสารที่น่าสะสมน่าใช้พุทธคุณมากนะครับ และพุทธศิลป์ก็สวยงามมากเลยนะครับ การแกะแม่พิมพ์การแกะบล็อกนะครับเนี่ยอันนี้ก็เดิมๆนะครับ แต่ก็จะมีลอกๆเดิมตามอายุพระนะครับดูง่ายเลยนะครับ พี่ๆพระดีมีประสบการณ์พศลึกนะครับ 2513 นะครับผมวัดเขาตะเครานะครับ พบเจอน้อยนะครับ อันนี้ตัวจริงเสียงจริงดูง่ายขี้ฝุ่นขี้หิ้งเดิมๆเลยนะครับ นี่บ้านๆผมให้ไล่ให้ดูขี้ฝุ่นเนี่ยขี้ฝุ่นเดิมๆเลยไม่ผ่านการเช็ดไม่ผ่านการล้างเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ยินดีแบ่งปันนะครับผมโทรมาสอบถามหรือเพิ่มไลน์ได้เลยนะครับผมท่านใดรับพระและรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกล่าวด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมมวลสารดีมากเลยครับ พี่ๆยังดูในส่วนผสมเนื้อสวยเดิมๆอยู่นะครับ ไม่มีหักไม่มีซ่อมนะครับผมเดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระสามเหลี่ยมนะครับนี่พระสามเหลี่ยมเนื้อผงนะครับ วัดปราสาทปี 06 นะครับผมเนี่ยวัดปราสาทนี่ก็มีผงเก่าของสมเด็จอยู่นะครับน่าเก็บน่าใช้ไม่ค่อยเจอท่านไหนนะครับ พิมพ์พระพุทธชินราชสามเหลี่ยมเนี่ยด้านหลังเขาจะมีคล้ายๆรอยขัดนะครับเนี่ยขัดแต่งนะครับ จะทำให้พระดูง่ายเลยนะครับ พี่ๆนี่มันบ้านเลยเนี่ยรอยขัดแต่งอย่างเงี้ยครับนี่ไม่ค่อยเจอนะครับ ผิวหิ้งฝุ่นๆเลยนะครับเนี่ยไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรดูนะครับหิ้งๆบ้านๆเลยนะครับนี่พระผงสามเหลี่ยมชินราชนะครับ วัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ จัดสร้าง 2506 พระดีพิธีใหญ่ ปีพศลึก พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับเนี่ยสุดยอดจริงครับเนี่ย นี่พระดูง่ายเลยนะครับท่านใดสนใจก็ ยินดีแบ่งปันนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้ไม่ทราบที่จริงๆครับคุ้นๆเหมือนกัน เป็นพระนาคปกนะครับสมเด็จนาคปกผิวเดิมๆเลยนะครับหลังจะเป็นยันใบพัดนะครับนี่ มีอายุเก่านะครับจะเป็นเกจิสร้างนะครับแต่ไม่ทราบว่าเป็นสำนักไหนออกนะครับท่านใดรู้ก็ ลองคอมเมนต์บอกกล่าวหรือบอก ให้ชม บอกกล่าวได้นะครับผม นี่เดิมๆเลยไม่มีกระเทาะไม่มีอะไรนะครับพี่ๆอันนี้ไม่แพงนะครับเนี่ยแบ่งปันหลักร้อยเองนะครับพระแท้นะครับแล้วก็ เก่าอยู่นะครับแต่ผมไม่ทราบที่จริงๆท่านใดรู้ก็ ยินดีแบ่งปันได้ครับผมเป็นพระปกนะครับด้านหน้า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับนี่ผิวหิ้งเดิมๆเลยนะครับอันนี้ปิดตาคล้ายกับหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วมากเลยนะครับพี่ๆเนี่ยหลังเป็นยันแล้วก็มีเม็ดหนึ่งเงี้ยเม็ดเรียงเงี้ย เนี่ยผิวหิ้งในบ้านเดียวกันหมดเลยครับเนี่ย ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์คล้ายหลวงพ่อเพิ่มแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าครับเนี่ยแต่พระแท้แน่นอนครับเนี่ยบ้านๆเลยครับผม เนี่ยเลยมาแบ่งปันให้ชมกันนะครับเนี่ย ลึกพิมพ์ลึกเดิมๆเลยนะครับ เมื่อวานก็ได้มาองค์หนึ่งวันนี้ไปคุยในกล่อง ได้มาอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ พระรอดวัดมหาวันนะครับนี่ปี18พระดีพิธีใหญ่นะครับสวยไม่แพ้องค์เมื่อวานนะครับหูตากระพริบเลยครับ ผิวหิ่งๆเลยครับพี่ๆนี่พระดีพิธีใหญ่เกจิภาคเหนือปลุกเสกแบบเยอะมากนะครับ เป็นพระที่น่าเก็บมากเลยครับเล่นกันมาตรฐานสากลนะครับ องค์นี้เนื้อจะออกดำๆด้านหลังหน่อยด้านหน้าจะออกโซนน้ำตาลหน่อยผิวหิ่งเลยนะครับ เนี่ยพระแท้ดูง่ายๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยบ้านๆเลยวันนี้ได้มาเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ จมูกโด่งหน้าตาชัดเลยนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองทักถามได้นะครับเมื่อวานมีคนถามเยอะอยู่นะครับ แต่พอดีมีคนปิดไปแล้วครับในวันนี้มีมาแบ่งปันอีกหนึ่งองค์นะครับวันนี้ไปได้มาอีกหนึ่งองค์ครับ เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะครับเหรียญรุ่นพระป่าปี 2522 นะครับ องค์นี้จะเป็นบล็อกเงินนะครับพี่ๆ บล็อกเงินจะมีขีดตรงพอพานนะครับ เนี่ยตัวเนี่ยจะมีขีดให้เห็นเลยตรงพอพานนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีกล้องซูมให้ดูนะครับเนี่ยแต่พระแท้สวยหายากนะครับเนี่ยรุ่นเนี้ยนี่ตัวตัดดูง่ายเลยครับ บล็อกเงินผิวชมพู ลุ้งแบบแชมป์เลยนะครับพี่ๆนี่ให้ดูนะครับความสวยนะครับและความหายากนะครับ นี่แชมป์จริงเลยนะครับ วันนี้ได้มา2เหรียญนะครับ อีกเหรียญจะเป็นบล็อกวงเดือนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ นี่จมูกโด่งเลยนะครับบล็อกเงินนี่พบน้อยจริงๆครับหายากนะครับหลวงพ่อบุญมีเป็นพระดีและมีประสบการณ์นะครับของจังหวัด Lopburi นะครับเป็นพระ ยุค 2500 ที่โด่งดังเบอร์ต้นๆของจังหวัด Lopburi เลยนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาแบบเยอะมากเลยนะครับวัดเขาสมอคอนเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปจะเป็นบล็อกวงเดือนสวยไม่แพ้กันเลยนะครับนี่ ผิวประหลอดลุ้งเลยวงเดือนเนี่ยจะเป็นมีวงเดือนเต็มเลยนะครับ นี่สวยปิ้งเลยนะครับ วันนี้มีโอกาสไปขอแบ่งมาได้2องค์นะครับนี่ประหลอดเดิมๆเลยนะครับนี่ องค์นี้จะเป็นประหลอดผิวมันปูแบบลุ้งๆเลยนะครับ นี่สวยดูง่ายนะครับตัวตัดดูง่ายเลยครับพี่ๆท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับพระดีพิธีใหญ่อย่างเงี้ยน่าไปใช้นะครับท่านเก่งจริงครับวัดเขาสมอคอนสายวัดเขารู้กันนะครับ ดูง่ายเลยนะครับ แชมป์เลยก็ว่าได้2เหรียญเนี่ยครับสวยจริงครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับนี่องค์นี้ไฮไลท์เลยนะครับ อันนี้เป็นพระ25ศตวรรษนะครับสวยแชมป์จมูกโด่งหน้าตาดีเลยนะครับ วันนี้ได้มานะครับนี่ เดี๋ยวแป๊บนะครับอยู่ในพลาสติกจะถ่ายยากนิดนึงอันนี้จะเป็นพิมพ์พระศพจุดนะครับนี่ ครับนี่ให้ผมให้ซูมนะเป็นพระศพจุดนะหายากนะครับผม นี่ผิวขาวเดิมๆเลยนะครับเจ้าของใช้อยู่เรื่องพลาสติกเดิมๆเรื่องพลาสติกไว้คล้องเลยนะครับ นี่ดูง่ายเลยนะครับพี่ๆ ท่านใดอย่าช้าเลยนะครับพระสวยอย่างนี้นานๆจะได้มาทีนะครับ พระสวยผิวประหลอดเดิมๆเลยนะครับ นี่สวยกิ๊บเลยนะครับพี่ๆดูง่ายเลยนะครับปั๊มเสี้ยนกระจายเต็มเลยนะครับนี่ ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับพิธีปลุกเสกนี่ซอกยุค 2500 พระเก่าเคยคณาจารย์เป็นร้อยรูปนะครับพุทธมณฑลครับ เป็นพระที่น่าใช้และมีประสบการณ์มากมายจริงๆนะครับพระ25ศตวรรษนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินนะครับบล็อกประสบจุดนะครับ ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆจะถ่ายยากนิดนึงครับเป็นแสงแต่สวยจริงครับ พระสวยจริงเลยครับนี่ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับพอดีหลุดจองนะครับจะเป็นพระราชมุนีนะครับเป็นเหรียญเก่าของทางอยุธยานะครับผมนี่กระไหลทองเดิมๆเลยครับปี 2500 นะครับนี่หายากนะครับความจริงมีคนถามเยอะมากเลยครับแต่พอดีหลุดจองนะครับหาเบอร์โทรพี่เขาไม่เจอครับ ก็เลยเอามาลงรีวิวให้ดูให้ผู้ชมได้ชมนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ นี่เป็นเหรียญเก่าของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ หลังจะเป็นยันใบพัดมีอุนะครับ 2500 นะครับอันนี้เหรียญดูง่ายเลยนะครับกระไหลทองเดิมๆพระราชมุนีนะครับ พระเกจิเมืองกรุงเก่านะครับผม นี่สวยจมูกโด่งหน้าตาชัดกระไหลเปียกทองเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระรอดนะครับนี่พระรอดเนื้อดำหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับนี่ได้มา2องค์แบบบ้านๆเลยนะครับพี่ๆนี่ ผิวหิ่งๆเลยเนื้อจัดจ้านเลยนะครับ นี่ท่านใดถามอยู่ก็อย่ารอช้านะครับเนี่ยหลักร้อยครับไม่แพงนะครับแบ่งไปใช้แบ่งไปเก็บได้นะครับ พบเจอน้อยนะครับเนี่ยแล้วมีหน้ามีตาทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย บ้านๆอยู่ในกระป๋องนะครับวันนี้ได้มา ก็เลยมาแบ่งปันให้ชมแบ่งปันความรู้และแบ่งปันให้เช่านะครับผม นี่ท่านใดชอบก็ลองทักทายถามกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นพระเมตตานะครับนี่เมตตายันมะนะครับหลวงพ่อพินะวัดสนมลาวนะครับอันนี้จะออกวัดท่าเกยนะครับออกยุคแรกนะครับนี่อันนี้เลื่อมทองพร้อมใช้เลยนะครับผม ทองทำสั่งทำอย่างดีนะครับขัดเงานะครับ นี่อันนี้แปะบอลเก่าจะหายากนะครับผม อันนี้เขาจะ ไว้แบบเป็นเมตตาธรรมนะครับเมตตาโชคลาภนะครับ เหมาะแก่เด็กเหมาะแก่ไปเรียนหนังสืออะไรเงี้ยครับเนี่ยประวัติท่านนะครับ อันนี้แท้ดูง่ายเลยนะครับผม นี่ห่วงเหิงดีเลยครับทำ เดิมๆเลยนะครับเอาเป็นว่าสวยแชมป์เลยเม็ดนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไปจะเป็นเหรียญหล่อนะครับผมวัดวังน้ำเย็นนะครับ พระอาจารย์เกียงนะครับนี่ปกติผมได้มาก็นิมนต์ไปหมดแล้วนะครับมีพี่ๆแบ่งไปนะครับ กระแสทองแดงจะพบเจอน้อยนะครับผมอันนี้จะหล่อยุคแรกๆนะครับถ้ายุคแรกๆจะติดหน้าติดตานะครับผมมีหน้ามีตา เนื้อหาทองแดงนะครับท่านเป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวนะครับ เนี่ยท่านใดไม่มีหลวงพ่อสวงวัดชีพระขาวใช้เนี่ยใช้ลูกศิษย์ได้เลยนะครับพระอาจารย์เกียงวัดวังน้ำเย็นแสวงหาอ่างทองนะครับ อันนี้มีปลอมนะครับผมเช่าหาโปรดระวังด้วยนะครับ แต่จะย่อมกระแสเนื้อจะไม่ได้นะครับ อันนี้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยพี่ๆ เดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งจะเป็นทองผสมนะครับ องค์นี้จะเป็นทองผสมออกผิวมะละมะละนะครับนี่ดูง่ายเลยบ้านๆเลยนะครับวันนี้ นี่วัดวังน้ำเย็นอำเภอแสวงหานะครับ พระอาจารย์เกียงท่านก็เก่งนะครับเมตตามหานิยมดีมากเลยครับ นี่เดิมๆเลยนะครับขี้เบ้าเดิมๆผิวน้ำทองเดิมๆนะครับ ท่านใดชอบก็ ลองโทรมาถามได้นะครับยินดีแบ่งปันนะครับหรือเพิ่มไลน์มาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ลีลานะครับอันนี้จะเป็นเนื้อทองผสมนะครับนี่ลีลานะครับจะทำแบบอาจารย์ท่านเลยนะครับแต่ของหลวงพ่อเกียงจะมียันด้านหลังนะครับพี่ๆจะมียันนะครับถ้าเป็นหลวงพ่อจะมีจานหรือไม่มีอย่างเงี้ยครับ นี่ข้างๆเขาจะเก็บด้วยตะไบเนี่ยครับนี่ องค์นี้แชมป์เลยนะครับมีหน้ามีตาเลยนะครับพี่ๆนี่แชมป์เลยนะครับ น้ำทองเดิมๆเลยครับผม สวยกิ๊บเลยนะครับ พระไม่ได้ผ่านการใช้ทั้งหมดเลยนะครับนี่ได้มาแบบเดิมๆเลยครับผม เดี๋ยวมาดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นมหาบารมีปี 45 ปีลึกนะครับผงวัดสำริดวัดตะโกนะครับผมอันนี้สวยคากล่องเลยครับวันนั้นได้มา1องค์ มีคนแบ่งไปแล้วนะครับพอดีวันนี้ได้มาอีก1องค์นะครับ ก็เลยมาให้ชมกันนะครับนี่ อันนี้สวยเดิมๆเลยนะครับนี่ ด้านหลังก็เดิมๆเลยนะครับ ปี 45 ปีลึกอยู่นะครับเนี่ยมหาบารมีเป็นพระผงรูปเหมือนนั่งนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับผม เนี่ยหลักร้อยนะครับไม่แพงนะครับท่านใดชอบก็ลองแบ่งปันไปเก็บไปใช้ได้นะครับ เนี่ยกล่องเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงเจ้าพ่อพระการนะครับนี่หายากมากเลยครับของจังหวัด Lopburi นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ส่วนมากจะเจอแต่พิมพ์เล็กนะครับเนี่ยเป็นเหรียญรุ่นยุคแรกๆเป็นเหรียญที่นิยมหลักๆของเจ้าพ่อสถานพระการสมเด็จพระนารายณ์ Lopburi เลยนะครับนี่ พบเจอน้อยนะครับ นี่สวยเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้มีใช้ด้านหลังมานิดๆนะครับเนี่ยพบเจอน้อยหายากน่าเก็บพระมีประสบการณ์นะครับอันนี้เหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์แบบเยอะมากๆครับ นั่นนะน่าเก็บมากครับเล่นหาราคาก็พอได้เลยนะครับชั่วโมงนี้ ผมวันนี้เลยมาแบ่งปันให้ชมเป็นความรู้กันได้นะครับนี่ ครับผม เดี๋ยวไปดูองค์ต่อไปนะครับ อันนี้ จะเป็นสมเด็จนะครับหลังข้างจะมีดอกจัน ผมลองถามพวกกันเขาบอกเล่นเป็นหลวงพ่อกวยนะครับในรุ่นนี้ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับลองหาข้อมูลกันดูนะครับเนี่ยแต่พระแท้แน่นอนบ้านๆฝุ่นๆเลยนะครับนี่ วันนี้ได้สมเด็จมา2องค์นะครับเขาจะเล่นหาก็เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ ท่านใดมีมุมมีทางก็แบ่งปันไปได้นะครับนี่เดี๋ยวผมเปิดอีกองค์ให้ดูนะครับนี่ เนี่ยครับเนี่ยอีกองค์จะเป็นปกโพนะครับเนี่ย นี่เดิมๆหมดทั้งคู่นะครับเนี่ยบ้านเดียวกันเนี่ยมีรอยขัดรอยแต่ง นะครับเนี่ย แล้วก็ฝุ่นๆพระไม่ได้ใช้ทั้งคู่เลยนะครับพี่ๆ เนี่ย ยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเพื่อมีพระดีๆมา แบ่งปันพี่ๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับท่านใดชอบก็ลองโทรเข้ามาได้นะครับขอบคุณนะครับผม